ซึ่งท่านนายอำเภอเวียงแก่นท่านนายพงศักดิ์ เพชรคงแก้ว อำเภอเวียงแก่น พร้อมหน้าพร้อมโดยคณะ หน่วยงานราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายก ท่านผอ ทางครูบาอาจารย์ ทางคุณหมอเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกแผนกทุกองค์กร ทุกท่านทุกคนพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอเวียงแก่นทุกท่าน วันนี้ เราทั้งหลาย ได้มาพร้อมเพรียงกันณสถานที่นี้ เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เบื้องต้น ต่อหน้าเจ้าหลวงเวียงแก่น ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เจ้าพุทธเจ้าไทยโดยเฉพาะเจ้าภาคเหนือเฮา ตั้งสิบหกจังหวัดภาคเหนือ เฮาจะนิยมส่งน้ำ พระส่งน้ำพระ ส่งน้ำพ่อแม่ หดคนห้องหาดำหัวคารวะดำหัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้มีคุณูปการ ต่อบ้านต่อเมือง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลวงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกำนัน ทางนายอำเภอผู้ว่า ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขา เป็นสิ่งที่สักการะบูชา อย่างอำเภอเวียงแก่นเขาก็มีเจ้าหลวงเวียงแก่นอย่างนี้เป็นต้น วันนี้เขาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนไปพ่อง แต่เขาก็บ่ลดละความพยายาม บละวิถีชีวิต ที่เขาเคยทำเคยปฏิบัติต่อกันมา ซึ่งการคารวะหรือสุมาคารวะดำหัวนี่ สื่อออกเป็นห้องเป็นการสื่อออกทางด้านจิตใจ เป็นการให้กำลังใจเป็นการให้อภัย ซึ่งกรรมนี่เป็นของละเอียดอ่อน เขาทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันมาปีปีหนึ่งอาจจะมีการกระทบกระทั่งทางด้าน กายทางด้านวาจาและจิตใจสำคัญที่สุดจิตใจและวาจานี่เขา อาจจะละเมิดกันบ่อย การอู้การจาที่ต่อหน้ารับหลังตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เขาจะสังเกตหันว่า เวลาเขาขอขมาศพอยู่ในป่าเจ้า กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังที่ในป่าเจ้าเขาจะอ่านทุกๆครั้ง ก่อนที่เขาจะจุดประชุมเพลิงศพเขาก็ขอขมาอันนั้นเป็นส่วนเป็นห้องว่าส่วนฝ่ายท่านทั้งหลาย แต่ในวันนี้เป็นของจริง เป็นห้องว่าอภัยให้กันตอนที่เขายังมีลมหายใจที่เขายังรับรู้ได้อยู่สัมผัสกันได้อยู่มีความรู้สึกฮักรู้สึกจังกัน แต่เขายกโทษอโหสิกรรม แล้วกันไป สิ่งที่แล้วมันผ่านไปอดีตคือเมื่อวาน ปัจจุบันคือวันนี้อนาคตคือวันพรุ่ง ถ้าใกล้แห่งน้อยก็อดีตก็คือตะกี้นะที่ลมหายใจมันผ่านไป ปัจจุบันก็คือขณะนี้ อนาคตก็หันสักคำหนึ่งที่หายใจที่ยังบ่เข้าเตืออันนี้คือตามหลักพุทธศาสนาคนเฮาอยู่ร่วมกันย่อมมีการพลาดพลั้งมีการผิด มีการผิดกับ มาขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นี่เป็นธรรมเนียมเป็นขนบธรรมเนียมที่เอาควรแก่การที่รักษาไว้ เพื่อลูกหลานอนุชนคนหลังรุ่นหลังจะได้สืบสานต่อไป นี่เขาจะตั้งข้อสังเกตว่าปัจจุบันนี้ประเพณีไทยเราอย่างอย่างเนี้ยการสร้างเกาดำหัวกันเนี่ย คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยจะใส่ใจ เขาไปหลงแล้วพวกน่ะอย่างในขณะเนี้ยเขาก็พวกน่ะโลตัสกาเซเว่นกา ตีเอลตียูของเขา เอามาเย่ก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่ มีแต่คนรุ่นใหญ่รุ่นหลังของเขา แต่คนรุ่นหนุ่มเขาไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะใส่ใจถึงแม้จะมีคนใส่ใจก็มีน้อยนัก ดังนั้นเป็นสิ่งที่เราควรแก่การที่จะต้องทำให้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลัง วันนี้นายอำเภอเป็นต้นเป็นประธานของคณะหัวหน้า หน่วยงานราชการกำนันผู้หลวงบ้านทุกหมู่บ้าน พร้อมโดยท่านนายก ท่านสจ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้รักผู้ใหญ่ หลายท่านหลายคนที่เราที่หันมาท่านได้ให้ความสำคัญในงานนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมกันนี้เราได้ถวายพระป่าเพื่อร่วมกันก่อสร้าง หอเจ้าหลวง หอเจ้าหลวงที่ยังข้างอยู่ยังไม่ได้เปรียบ เป็นวัตถุประสงค์ของท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอเวียงแก่นคนก็เป็นห่วงเรื่องการสร้างหอเจ้าหลวงเพราะเอาสร้างยังข้างอยู่นั่นก็คือปัจจัยที่จะต้องมาดำเนินการ นี่เป็นแนวความคิดที่เริ่มของท่านนายอำเภอเวียงแก่นท่านบอกว่า ปัจจัยเงินทองที่จะมาซักเอาดำหัว สุมาคารวะท่านนายอำเภอนายอำเภอมันก็ขอเป็นต้นเป็นเป็นพ่อปาเนาะท่านนายอำเภอ ก็มีความตั้งใจอย่างนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งที่มีความตั้งใจ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อแล้วนอกตอนนี้อากาศก็ร้อนประมาณก็คงจะได้เวลาเพียงแต่นี้เนาะ ต่อไปก็จะได้กรวดน้ำพระพรจากพระสงฆ์เติมรับสืบต่อไป